สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิงหมอลำกันนะครับ คณะเสียงอีสานนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศหน้างาน
เอาใส่กระเป๋าเจ้าของหน้าแปบเลยแม่
แต่ประเด็นสำคัญผ่านมาโดนแล้วแววหาเวลาไอ้มองคนดีทุกที่ในหัวใจ แต่ว่าวันนี้ก็มีเจ้าร่วมทางเดินย้อนมาบังเอิญคุณพามาบ่ถึงกันวันนี้ไอ้ได้อ่านข้อความที่เจ้าส่ง
กับพี่กับน้องอำเภอวารินชำราบ ตลาดเจริญศรีของเฮาค่ะ ตลาดวารินเจริญศรีหมองนี้เป็นสถานที่ปราบเซียนนะ
แม่นครับ
บ่ได้แสดงง่ายๆค่ะพี่น้องบ่ได้มาแสดงได้ง่ายๆค่ะ ด้วยความอนุเคราะห์จากท่านในอำเภอวารินชำราบของเฮาซึ่งท่านคิดดีคิดบวกและก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนมากมายในความรู้สึกของท่านที่พรั่งพรูออกมาเมนกน้อย รับทราบในความรู้สึกนั้น ซึ่งในความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนนี้ จึงมีคอนเสิร์ตมื้อนี้ค่ะคอนเสิร์ตพิเศษได้เกิดขึ้น กราบเรียนท่านในอำเภอเพื่อท่านจะได้บอกความในใจความรู้สึกมากมายที่ท่านเป็นห่วงพี่ๆน้องๆชาวอุบลของเราเนาะพี่น้องเนาะค่ะ
ช่วงนี้ครับขอกราบเรียนเชิญครับท่านนายอำเภอครับท่านกันตพลสุขสมครับนายอำเภอวารินชำราบ
อัตลักษณ์อันยิ่งใหญ่ในสยาม คือบอกเกิดความงดงามล้ำสมัย จากรากเหง้าบรรพชนของคนไทย สืบทอดให้ดำรงอยู่คู่แผ่นดิน คือหมอลำวัฒนธรรมประจำชาติ งามวิลาสทรงคุณค่าวิจิตรศิลป์เหล่าบรรดาคนรุ่นใหม่ได้ทำกิน ขอสืบสานงานศิลป์คู่
มาใจตา ฝรั่งดังเพียงปากแค่เต่าผู้ฟังเอ้ย ผ้ากันหัวเบาเยยทับเยี่ยมเก่าแต่เข้าหลังผ้ากันสร้างมูลทั้งไปลงซิบแต่ของต่อ เพลงสติงสตอบอกว่ามวลท่านสมัยฟังหมอลำมันอยากอายฟังของจริงมันอยากอายมาต่างหลายบัตรไล่โก เห็นของโตเป็นของจริงไปลงซิบแต่ของใหม่เมื่อแต่บุญตายายไล่ที่สามตั้งแต่เข้าที่เหลือไว้แม่บ่นอพี่น้อง พี่น้อง